เตะตาสาวนางรำข้างเบลล่าทำไมหน้าคล้ายกันขนาดนี้ ทั้งสวยและเก่งแถมทำได้ทุกอย่างเลยล่ะค่ะสำหรับนางเอกสาวร้อยล้านอย่างเบลล่าราณีแคมเปญนอกจากนี้ฝีไม้ฝีมือในการแสดงแล้วนั้น ล่าสุดสวมชุดสาวผู้ไทยฟ้อนรำอย่างอ่อนช้อยงดงาม นมัสการพระธาตุเชิงชุม และหลวงพ่อพระองค์แสนจังหวัดสกลนคร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรียกได้ว่างดงามแถมอ่อนช้อยแบบสุดๆเลยล่ะค่ะ งานนี้ account อินสตาแกรมอย่าง แอท นูนเดอร์ได้โพสต์ภาพสาวที่แยงข้างเบลล่าขณะรำฟ้อนในงานที่ผ่านมา โดยโพสต์ระบุแคปชั่นว่า งานฟ้อนนมัสการพระธาตุเชิงชุม จังหวัดสกลนครเมื่อวานนี้ ที่เบลล่าราณีไปร่วมฟ้อนถวาย ดิฉันรู้สึกเตะตานางรำที่อยู่ข้างๆเบลล่ามาก คือน้องมีความคล้ายกันมากค่ะ ยิ้มมุมข้างคือคล้ายมาก สามารถเล่นสแตนด์อินในละครพรหมลิขิตบุพเพสันนิวาสสองได้เลย